กบนอกกะลาวันนี้นะครับจะพาไปหาความรู้เรื่องราวของปูนาครับ ปูนาเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรบางรายถึงหลักล้านเลยทีเดียว จนมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่กระแสการเลี้ยงปูนาเพื่อธุรกิจถึงขั้น fever แต่ทำไมบางคนทำแล้วรุ่ง บางคนทำไม่เท่าไรลงทุนไปมากแต่กลับไม่รอด วันนี้กบเทมจะพาไปไขความลับของการเลี้ยงปูนากันครับ
ตอนนี้ครับเทมก็อยู่ที่สุธีราฟาร์มปูนาครับที่นี่ก็เป็นที่เลี้ยงปูนารายใหญ่ของประเทศไทยเลย ที่สำคัญนะใครที่ต้องการจะเลี้ยงปูนา ควรจะต้องมาที่นี่ครับเพื่อมาศึกษาดูงานพร้อมกับพูดคุยกับพี่คนนี้ครับพี่บอยครับพี่บอยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องเทม
พี่บอยเริ่มเลี้ยงปูนาได้ไงครับ
พี่เริ่มเลี้ยงปูนาก็เริ่มจากหาอาชีพเนาะเดิมทีพี่ทำมาหลากหลายอาชีพมากก็เป็นทั้งคุณครูพนักงานบริษัทเป็นหลายๆอย่างมาสุดท้ายเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เรา
ครับ ครับ อืม
เราก็เลยลองหาอาชีพที่คิดว่ามันน่าจะมีรายได้แค่นิดหน่อยเข้ามาในบ้านทดลองหลายๆอย่างทั้งกุ้งฝอยหอยขมก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
นี่พี่ก็ลองศึกษาวิธีการเลี้ยงปูนา
ครับ
แรกๆก็ลองเลี้ยงบ่อน้ำใสบ่อผ้าใบบ่ออะไรต่างๆนะมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะน้องเทมร้อนหนาวฝนพวกนี้มีผลต่อปูหมดทำให้มันเริ่มทยอยตายในบ่อน้ำใสที่เราเลี้ยงไว้
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็เลยเอาปูที่เรามีอยู่ในบ่อที่เหลือทั้งหมดโยนลงบ่อดินให้หมดเลย
อืม
ดูในบ่อดินทิ้งระยะไปประมาณ2 เดือน
ครับ
ไอ้ตัวเล็กที่เราดูเต็มหมดเลยมันออกมาเต็มบ่อหมดเลย
อืม
พี่ก็เลยคลิกในหัวตัวเองอะเนาะว่า
ครับ
ทำไมมันถึงมีปูออกมาเยอะมากมายขนาดนี้ก็ลองมาลุยกับมันใหม่อีกสักที
ครับ อืม
แล้วลองคิดค้นวิธีการเลี้ยงขึ้นมารูปแบบวิธีการเลี้ยงในบ่อปูนบ่อดินบ่ออินทรีย์พวกนี้จนคิดค้นวิธีการเลี้ยงที่ดีที่สุดคือในบ่อดินแหละจะให้ผลผลิตเยอะที่สุด
ครับ ครับ แล้วปูนาที่พี่บอยเลี้ยงมันคือสายพันธุ์อะไรครับจริงๆมันคือสายพันธุ์ปูนาธรรมดาเลยไหมครับ
ใช่ครับจริงๆเราเอาปูจากทุ่งนามาเลี้ยงก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราต้องมาปรับวิถีชีวิตเขาให้ได้
อืม อืม
แต่ถ้าเราจะเลี้ยงแล้วเอาสายพันธุ์ที่แข็งแรงสวยงาม
ครับ
พี่บอยเลี้ยงอยู่2สายพันธุ์ก็คือปูสายพันธุ์กำแพง
อืม
กับปูสายพันธุ์พระเทพ
ที่พี่บอยเลี้ยงอยู่มีบ่อกี่แบบกี่ประเภทครับ
ที่พี่บอยเลี้ยงอยู่นะครับหลักๆเลยบ่อธรรมชาติอันดับ2คือบ่ออินทรีย์
ครับ บ่ออินทรีย์
ถูกต้องครับแล้วอันดับ3คือบ่อน้ำใส
ครับ อืม
พักเพื่อแปรรูปเท่านั้นไม่เลี้ยงครับ
ครับ ได้เดี๋ยวพี่บอยพาเทมไปดูหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
เริ่มต้นจากบ่ออะไรดีครับพี่
เริ่มต้นจากบ่ออินทรีย์ก่อนเลยครับ
อืมโอเคครับ
อันนี้ก็คือบ่ออินทรีย์ครับพื้นที่บ่อก่อนเนาะขนดินที่เป็นดินนานะครับที่เป็นดินนาที่ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนนะครับ
ครับ ครับ
เอามาใส่ไว้ในบ่อนี้ให้มีความสูงอย่างน้อย 30-40 เซนนะครับ
30-40 เซนก็เกือบไม้บรรทัดได้ครับ
เพื่อครับ ใช่เพื่อจำลองรูเขาอยู่ในบ่อดินแบบนี้เวลาเขาขุดปุ๊บมันเหมือนจำลองธรรมชาติจริงๆเหมือนเขาอยู่ในท้องทุ่งนาปัญหาปูตายโตช้าในบ่อปูนซีเมนต์ก็จะไม่มีแล้วทำให้ขยายพันธุ์ได้ดี
อืมนี่ไงนี่
นี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นไซส์กลางๆเราจะเอาไซส์พวกนี้เข้ามาเลี้ยงไว้ในนี้พอเขาเริ่มโตเนี่ยเริ่มตัวเล็กๆเนี้ยครับ เขาเรียกว่าเริ่มยังไงเขาท้องแล้วเนี่ยครับ
ครับ
เหมือนอายุ 14-15 เนี่ย
แล้วอย่างนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ3เดือน
3 เดือน
ใช่3เดือนอันนี้ท้องได้แล้วมีลูกได้แล้วเนี่ยครับมีลูกอยู่หน้าท้องติดหน้าท้องนะครับเหมือนเป็น
ครับ กำลังกลัดมัน
ใช่กำลังกัดมันกำลังท้องแรกเลยครับนี่
แล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหนตัวผู้ตัวเมียครับพี่บอย
เราจะรู้ได้ไงเช่นตัวนี้เนาะยกตัวอย่างเนี่ยตัวนี้คือตัวเมีย
ครับ
เห็นไหมครับเขาจะมีฝาปิดหน้าท้องเขาเอาไว้เก็บลูกเขาไว้
ครับ อืม
เนี่ยครับ เราจะเลี้ยงในนี้
ครับ
จนกว่าเขาจะเริ่มท้อง
อืม
เสร็จปุ๊บพอเริ่มท้องมันจะมี2วิธี
ครับ ครับ
คือเราสามารถเอาปูเนี่ยมาอนุบาลไว้ต่างหากก่อน
อืมครับ
หรือปล่อยเขาคลอดเองในนี้เลยก็ได้เห็นไหมรูเล็กรูน้อยเต็มเลยน้องเทมดูนี่
ครับ
นี่เห็นไหม
อ๋อรูเหมือนทะเลแล้วเนี่ย
เนี่ยครับลูกทั้งนั้นเลยพวกนี้ปูเด็กๆไอ้พวกจิ๋วๆอนุบาลทั้งนั้นเนี่ยอยู่ในนี้ครับ
อืม ครับ ตอนนี้เทมมาอยู่ที่บ่อพ่อแม่พันธุ์ซึ่งสังเกตเนี่ยจะมีหลังคาซ้อนกันประมาณ3ชั้นหลังคากระเบื้องใช่ไหมพี่บอย
ใช่ครับ
แล้วก็มีผักตบชวาทำไมต้องออกแบบเป็นแบบนี้สำหรับพ่อแม่พันธุ์
เหมือนเป็นบ้านเขาอะครับเป็นคอนโดเหมือนจำลองรูเนี่ยครับเห็นไหมครับถ้าเป็นปูท้องเราก็จะขยายเอาลูกเขาอะในหน้าท้องเขาเนี่ยมาอนุบาลอีกรอบนึง
ครับ แล้วพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่บอย
อันนี้เฉลี่ยโดยอายุก็ประมาณ 4-5 เดือนครับจะได้ไซส์ ความกว้างของกระดองเนี่ย4 เซนครึ่งขึ้นไปถึงจะเอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
ครับ ครับและในบ่อนี้อยู่ได้กี่ตัวครับพี่บอย
ในบ่อแบบนี้พี่ใส่พ่อแม่พันธุ์ไว้ประมาณ200ตัวบ่ออันนี้เป็นขนาด2 คูณ 3 ตารางเมตร
ครับแล้วถ้ามากกว่า200ตัวจะเป็นอะไรไหมครับ
ครับ ถ้ามากกว่ามันก็จะหนาแน่นเกินไปก็จะอาจการแย่งอาหารหนีบกัดกันพวกนี้ครับทำให้ขาจะเห็นสังเกตจะมีขาหลุดบ้างส่วนตัวไหนที่ขาหลุดเนี่ยเราจะแยกเขาออกเลยแยกออกไว้รอแปรรูป
อืม ครับ อืม แล้วพวกขนาดของบ่อเนี่ยครับพี่บอยมัน ส่งผลต่อขนาดของปูไหมอะ
ใช่เป็นอย่างยิ่งเลยครับจริงๆแล้วควรไม่น้อยกว่า2คูณ3กว้างกว่านั้นยิ่งดีเพราะว่าปูเนี่ยมีการขยายพันธุ์มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆเติบโตจากการลอกคราบพอเขาขยายพันธุ์เสร็จมันยิ่งแคบเนี่ยเขาจะทำร้ายกันเองกินกันเองแย่งที่อยู่อาศัยกัน
ไซส์ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แบบนี้เห็นไหมเขาอยู่กันได้ละแบบนี้ครับจะเป็นอันนี้ปูตัวเมียนะครับ
ครับ ครับ อืม
ครับอันนี้เริ่มท้องละตัวเนี้ย
ครับ
เช่นอย่างเงี้ยขาหลุดข้างนึงนะเราจะไม่เอาเขาออกเป็นตัวส่งพ่อแม่พันธุ์ละ
ครับ
เราจะคัดออกถ้าไปคัดออกถ้า ลักษณะเขาพร้อมที่จะแปรรูปแล้วเราก็จะรอแปรรูปเลยเป็นน้ำพริกน้ำปลาน้ำปลาร้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อื ม ครับ พี่บอกครับแล้วอย่างน้ำเนี่ยมันมีเรื่องการคุมอุณหภูมิอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เราไม่ควรให้น้ำร้อนจัด
ครับ
และไม่ควรให้น้ำเย็นจัดสังเกตจากตัวปู
ครับ
ถ้ามีการเริ่มหงิกงอขาหงิกงออะไรพวกนี้ครับเขาจะเป็นตัวบ่งชี้เราเลยว่าเขา
อืม ครับ
ต้องการให้เราเปลี่ยนน้ำแล้วนะ
อืม
อยากคือมันไม่อยากดูอาศัยแล้วนะอย่างเงี้ยครับแบบนี้เราเรียกว่าบ่ออินทรีย์
ครับ ครับ
น้ำเนี่ยเราจะถ่ายประมาณเดือนละ1ครั้ง
เดือนละหนึ่งครั้ง
แต่ถ้าเป็นบ่อน้ำใสที่เราไปดูพ่อแม่พันธุ์เมื่อกี้
ครับ
เราจะถ่ายน้ำทุกๆ3วัน 2-3 วันเราต้องมีการถ่ายน้ำเนื่องจากน้ำมันเสียจากอาหาร
อืม ครับ ครับ
2ปูมีการขับถ่ายมีการขี้มีการอะไรหรือปูลอกคราบมันจะมีการสะสมของเสียไว้ในน้ำเพราะงั้นเราต้องเอาน้ำมันถ่ายออกไป
ครับ เรื่องดินอย่างเงี้ยครับดินก็คือใช้ดินนาเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช้ดินนาครับดินนาดินที่มาจากนาเลยดินที่มาจากนาเนี่ยเขาจะเป็นดินที่มีแร่ธาตุสูงมีแคลเซียมแต่ดินนาเนี่ยต้องเป็นดินหน้าดินที่2หน้าดินที่2คือชั้นดินชั้นที่2 มันจะไม่มีพวกสารเคมีตกค้างไม่มีอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม อ๋อ ครับครับ
ดินที่ไม่ควรเอามาใช้เลยคือเป็นดินร่วนปนทรายแต่ถ้าเป็นดินร่วนทั่วไปเลยเอามาใช้ได้นะแต่เรามาปรุงดินหน่อยวิธีการปรุงดินก็คือใช้ซากปู
ครับ อืม ครับ
ที่บดละเอียดเอามาปรุงปรับกันหน่อยแล้วก็ใช้ปูนขาวโรยหน้าไปหน่อย
อืม ครับ
ครับแล้วเราก็ปลูกพืชน้ำปลูกข้าวปลูกผักบุ้งไปให้มีธรรมชาติขึ้น
อืมครับ
เสร็จปุ๊บเราก็มาปล่อยบางคนอยู่ในพื้นที่ที่แบบอุ้ยฉันหาดินนาไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับก็ใช้เทคนิคอย่างที่พี่บอยบอกได้
ครับ อืม หลังจากที่เราไปดูบ่ออินทรีย์เปรียบเสมือนรังรักของปูไปแหละ อันนี้เรามาดูบ่อเลยครับพี่บอย
ครับอันนี้คือห้องคลอดละพอเขามีรังรักกันได้แล้วใช่ไหมครับเขาจะต้องมีเจ้าตัวน้อยออกมาทีนี้เราก็เอาเขามาไว้ในห้องคลอดทำไมถึงต้องเอามาแยกไว้เพราะว่าอยู่ในบ่ออินทรีย์เนี่ยเขาสามารถโดนเสี่ยงที่จะโดนตัวอื่นนะทำร้ายหรือลูกเขาอาจจะหลุดก่อนกำหนดที่เราไม่รู้อย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืมครับ ครับ
เราก็เอามาทิ้งไว้ในนี้เพื่อจะรอเอามาอนุบาลนี่ครับเดี๋ยวพี่จะบีบให้ดูนะ
อืม อ๋อครับ ครับ
ครับ
ในนี้ก็มีอุปกรณ์คล้ายๆกันกับทุกบ่อ
ใช่ ใช่ครับเพื่อเอาไว้ให้เขาหลบซ่อนเป็นกระเบื้องพืชน้ำ
นี่ ครับ อืมแต่จะมีขนาดเล็กกว่าทำไมถึงมันเล็กกว่าครับ
พวกนี้ครับ ก็สำหรับอยู่ได้ไม่เกิน3ตัว
ไม่เกิน3ตัวอันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ อันนี้ขนาดก็คือเมตรคูณเมตร
นี่โอ้ยิบยิบเลยครับ
ครับอยู่ในนี้ก็น่าจะประมาณ
ตัวเล็กๆ
700-800 ตัว
700-800 ตัว
ใช่ครับ
แล้วเฉลี่ยแล้วมันจะรอดทั้งหมดนี่เลยไหมครับ
หัก 20% น้องเทม
20% ครับ
ใช่อัตราการรอดการตายคือกินกันเองบ้างศัตรูทางธรรมชาติหรือบางทีน็อกน้ำแม่เขากินเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
จริงๆแล้วเราจับจากบ่ออินทรีย์มาเจอแบบเนี้ยเรารีบจับเข้ามาละอยู่ในเนี้ยต้องไม่เกิน7วันถ้ามันเกินแล้วเราต้องรีบเพราะงั้นลูกเขาจะหลุดออกมาละวิธีสังเกตคือถ้ามีลูกเริ่มหลุดออกมาในน้ำ
ครับ
เราต้องรีบช่วยเขาทำคลอดเลยเขาเรียกว่าการทำคลอดปูนาในภาษาของคนใช่ทำคลอดปูนาแต่พี่จะทำให้ดูวิธีการทำคลอดปูนา
อืม ทำคลอดปูนา ได้ครับ ขั้นตอนแรกทำไงครับพี่บอย
ได้เลยครับ ใส่น้ำเข้ามาเลยครับน้องเทม ทีนี้เราก็จับปูน้องเทมจับปูมาเลย
ขั้นตอนต่อไป
จับข้างหลังนะวิธีการจับปูคือล็อกข้างหลังนี่วิธีการจับปูคือเราต้องล็อกเขาแบบนี้
ต้องรอข้างๆนี้ครับ
ใช่ครับเสร็จปุ๊บอะนะครับเห็นไหมหน้าท้องเขาเป็นแบบนี้น้องเทมจับกระมังไว้นะครับเราก็จะช่วยเขาโดยการจะอ้ากอกแล้วก็สลัด
ครับ
นะ
แค่ใสๆไงครับ
แกว่ง ใช่ช่วยเขาแกว่งออกก็คือการทำคลอด
ลูกปูหลุดมาเต็มเลย
เนี่ยแหละครับ เห็นไหมเดี๋ยวสักพักลูกปูมันยังไม่ชินน้ำสักพอทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีเนี่ยมันก็จะออกเริ่มวิ่งกันละพอเขาเริ่มอยู่ในนี้ได้ประมาณสักวันหนึ่งวันหนึ่งหรือ2วันเราต้องรีบแยกเขามาลงในบ่อที่กว้างกว่านี้อันนี้เราถือว่าให้เขาชินน้ำก่อนในระยะแรกเนี่ยครับ
อืม เดี๋ยวเทมขอลองทำคลอดปูบ้างครับทำตามที่พี่บอกเลยนะครับแค่ลงไปแล้วก็แกว่ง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 
เอาเลยครับ เอาเลยครับ แกว่ง ให้หน้าท้องโดนน้ำครับ
โดนยัง
เริ่มออกมาแล้วครับเนี่ยออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว
อันนี้เราเปิดดูได้เลยครับ
มาดูได้เลย
นี่เห็นไหมครับ
ยังเหลืออยู่เลย
เราก็ช่วยเขาทำคนเดียวทำไม่หมดเราก็ใช้ cotton bud หรือว่าใช้ก้านกล้วยอย่างเงี้ยครับเล็กๆเอามาช่วยเขาเคลียร์ออกเนี่ยอย่างพี่ทำแรงก็จะเริ่มหลุดออกหมดเห็นไหม
ใช้ ครับ ครับ อะไรครับหลังจากที่เราทำคลอดปูนาแล้วมาอยู่ในกระมังเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปต้องทำไงครับพี่บอย
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราคลอดเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาใส่ไว้ในบ่อที่มันกว้างกว่าเดิมเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยอยู่กันอย่างแออัด
ครับ และในบ่อต้องมีอะไรบ้างครับพี่บอย
หนึ่งต้องมีสแลนดียังไงคือจำลองหน้าท้องเขาเป็นที่หลบซ่อนให้เขาดีพี่ว่าสแลนนะมันใกล้เคียงกับหน้าท้องเขาที่
ครับ ท้องของแม่
มันใช่เขาคิดว่าท้องแม่เขายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในท้องแม่เขาอยู่อย่างเงี้ยครับ
ของแม่ มาถึงขั้นตอนที่ต้องปล่อยน้องๆลงบ่อ
โอเค น้องเทนจับฝั่งนู้นเลยครับ
ครับ
พี่บอยครับปล่อย ที่เราเอาลงเมื่อกี้ครับ มันเอาอยู่ได้ประมาณ15วันแล้วเราต้องเริ่มย้ายเขาแล้วพอเขาโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อย
ก็คือย้ายจากบ่อนู้น
ๆใช่ครับ
อยู่ตรงนู้น15 วัน
ใช่ครับ
พอให้มันเตลใหญ่ขึ้นนิดนึง
ครับ
ก็มาอยู่ตรงนี้
เรามาลงนี่ละอยู่ในนี้อีกประมาณ2เดือน
ทำไมไม่ให้น้องอยู่ตรงนั้นต่อครับ
ใช่ มาอยู่นั้นต่อห้องแคบ
อืม
ครับพอแคบเสร็จปุ๊บเขาจะทำร้ายกันกินกันเองบ้างเนี่ยพออยู่ในนี้เขาจะโตเร็วเพราะปูเวลาเจริญเติบโตขึ้นเขาจะลอกคราบตลอดเขาจะไวมากครับพวกไซส์พวกนี้จะเหมือนแบบพวกปลาเลยฟู่ฟู่
นี่ เทนจับได้แล้วไปดูกันอันนี้โดนหนีบไม่เจ็บจับยังไงก็ได้
ต่อไปเสร็จปุ๊บเวลาเราได้จากไซส์นี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปขยาย
ครับ
ที่ลงบ่อที่บ่อจะเลี้ยงเขาละ
อืม
ไปบ่อเลี้ยงแล้วเราจะปล่อยเขาอยู่ในนั้นอีกประมาณ1 เดือน
ครับ
ทีนี้จะไปเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือว่าจะเอามาแปรรูปเลือกได้เลยทีนี้
อืม อืม ก็คือบ่อแรกที่เราไปดูนั่นแหละ
จบกระบวนการการเลี้ยงเลยทีนี้ครับ
เรียบร้อย ตอนนี้พี่บอยก็พาเทมมาที่บ่อเลี้ยงปูนาอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือบ่อธรรมชาติครับ
คือบ่อนี้เราจะจำลองให้เหมือนธรรมชาติที่สุดแล้วจะใช้กระเบื้องมาล้อมไว้เพื่อป้องกันเนี่ยปูเขาเนี่ยจะปีนออกเวลาฝนตกน้ำท่วมรูเนี่ยเขาจะย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยครับทำให้เราต้องเอากระเบื้องเนี่ยมากักบริเวณไว้ข้อดีของบ่อเนี่ยก็คือมันโตเร็ว
อืมครับ ครับ อืม
แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะ
เห็นมีผักตบเต็มเลย
ใช่ครับเอาไว้ให้
ผักตบมีประโยชน์ยังไงครับกับปูนา
1 อาหาร
อืม
2ช่วยเรื่องออกซิเจนในน้ำที่สำคัญคือเป็นที่หลบซ่อนของปูได้ด้วย
ครับ
น้องเทมเจอช่วงมืดๆสักนิดนึงจะเจอปูขึ้นมายืนเต็มหมดเลย
อืม ครับ
พี่ๆเขากำลังจับกันอยู่เนี่ยเป็นปูทั้งนั้นเลย
อืม เทมขอลงไปจับด้วยได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวพี่พามา
พี่บอยครับแล้วมาจับปูอย่างนี้ต้องเอาอุปกรณ์อะไรมาบ้างครับ
นี่เลยครับสวิงแต่ต้องรื้อผักตบออกให้หมด
อืม
แล้ววางลงไปใช้เหยื่อใส่ตอนเช้าเราก็มาเอาปูเนี่ยออกจากตัวไอ้โง่มันจะเป็นราวครับพวกนี้ครับ
ครับ ครับ และเนี่ยที่พี่บอยเทมถือเนี่ยกระบอกไม้ไผ่นะครับ
ปูท้องมันจะชอบอยู่น้องเทม
อืม
ไม่เชื่อลองเอาออกมา เจออีกแล้วเห็นไหม
โอ้โห
โอ้
อันนี้ใหญ่จัด ใหญ่กว่าที่บ่อซีเมนต์ใช้ได้นะครับ
ใช่เขาจะแบบโตเร็ว
ใช่เหมือนแบบว่าของกินแน่นอะ อย่างนี้ได้เห็นจับได้หลายไซส์เลยแล้ว
ใช่
ขนาดไหนที่มันเหมาะสมที่จะเอาไปขายหรือว่าแปรรูปมากที่สุดอะครับพี่บอย
ขนาดที่จะเหมาะสมแล้วก็แปรรูปคือขนาด4 เซนตัวประมาณนี้
4 เซน
นี่อย่างที่จับอยู่นี่ครับ
ครับ
นี่คือปูประมาณ4 เซน
4 เซนนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะรอเอาไป น้ำปลาปูน้ำพริกปู
อืม ครับ
หรือว่าปูดองก็แล้วแต่เราก็จะจับจากอันนี้ไปเห็นไหมครับลักษณะตัวเขาจะสะอาดเนื่องจากเขาไม่โดนสารเคมี
อืม ครับ อืม
ครับ
พี่บอยครับแล้วเทมได้ยินว่าพี่บอยต้องการคนที่มีพื้นที่
ใช่ครับ
ที่จะเอามาเลี้ยงปูนาแบบนี้ทำไมอะครับพี่บอย
ใช่เพราะว่าปัจจุบันนี้พี่บอยใช้ปูเดือนเดือนนึงเนี่ยเยอะมาก
อืมครับ
ไม่ต่ำกว่า 2-3 ตัน
ครับ
เราเอาเข้ามาเนี่ยเราต้องการผู้ผลิตที่ผลิตเข้ามาส่งโรงงานเรา
ครับ
แล้วก็เอาไปแปรรูปซึ่งสินค้าแปรรูปของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามันไม่เพียงพอต่อผู้บริโภคเพราะฉะนั้นพี่ต้องการคนที่ผลิตปูกลับมา
ครับ
ส่งเราพี่จะฝากบอกสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงจริงๆก็คือปูนาเนี่ย ถ้าเลี้ยงง่ายจริงๆป่านนี้ตั้งขายเต็มตลาดนัดแล้วมันค่อนข้างจะใช้กระบวนการเหมือนที่พี่สอนน้องเทม
ครับ
แต่ถ้าเราทำได้เนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องตลาดครับรับซื้อทั้งหมดมันไม่เพียงพอต่อผู้บริโภคจริงๆสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเข้ามาทำจริงๆอ่ะต้องอาศัยใจเย็นนิดนึงต้องทำจริงจังจะลุยจริงๆต้องหาพื้นที่ประมาณนี้เนาะถึงจะได้ผลผลิตไม่ต้องกลัวเรื่องตลาดครับพี่รับซื้อทั้งหมด
อืม ครับ อืม ครับ หลังจากที่พี่บอยพาเทมไปดูวิธีการเลี้ยงปูนาในบ่อแต่ละประเภทและถึงเวลาที่เราต้องทำการแปรรูปขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงครับพี่บอย
วันนี้คือขั้นตอนการเริ่มสร้างรายได้แล้วสำคัญที่สุดเลยตอนนี้หลังจากที่เราเอารับปูมาจากลูกฟาร์มแล้ว
ครับ ครับ
เราก็จะเอาปูเนี่ยมาเทลงในบ่อนี้
อืม
ครับเทเสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีการขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องหว่านด้วยเกลือเม็ดเกลือเม็ดเนี่ยจะเป็นตัวปรับโคลนในตัวปูเนี่ยให้สะอาดบางตัวเราขึ้นมาจากบ่อธรรมชาติเนาะบ่อดินเนี่ยมันอาจจะมีดินมีโคลนติดในเขาเรียกว่าปอดของปูหรือว่าในแบบซอกหลืบต่างๆเวลาเขาเจอเกลือเนี่ยเขาจะคายสิ่งสกปรกออก
อืม อืม ครับ อืมก็เหมือนทำความสะอาดภายใน
ใช่เกลือเนี่ยใช่เกลือนี่เป็นตัวสกปรกแล้วก็ซัดไปเลย
ครับ หลังจากที่เราโรยเกลือแล้วเราต้องทำไงต่อพี่บอย
ทีนี้เลยครับน้ำ อัดเข้าไปครับ
น้ำ อืม
ให้ท่วมหลังปูทั้งหมด
ครับ
ครับให้อยู่ในบ่อเนี่ยเราก็ฉีดจนกว่า
อืม
ให้อย่างนี้ดีจนกว่าเกลือมันจะละลายเริ่มละลายเป็นตัวจะอยู่ในนี้ประมาณ3วัน
อ๋อ ก็คือคอยโยนเกลือใส่เปลี่ยนน้ำทุกวัน
ใช่ครับแล้วเราก็พอเขาเริ่มสะอาดปุ๊บเราก็จะจับออกไปเราไปน็อกแล้วก็รอแปรรูป
อืม อืม ครับก็คือขั้นตอนนี้ก็เหมือนเราทำความสะอาดให้ผู้บริโภคด้วย
ว่าจะเป็น ใช่ถูกต้องครับ
โดยการทำความสะอาดภายในปูให้มันสะอาดสะอาด
ใช่ถูกต้องครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราแช่น้องๆ3 วันแล้วครับพี่บอยเราต้องทำอะไรต่อ
เราจะเอาปูพวกนี้ครับเอาไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงโดยการขัดถูกต้องครับขัดทำความสะอาดอีกรอบนึงเช่นบางทีเราทำปูดองเนี่ยมันต้องสะอาดมากๆ
ครับ ต้องล้างอีกรอบอีกครับ อืม อืมครับ
ครับลูกค้าถึงจะแบบมันจะขาวสะอาดเลยลูกค้าจะชอบมาก
ครับ
แต่ไม่ว่าส่วนประกอบต่างๆเนี่ยจะเอาเป็นกระบวนการผลิตพวกนี้ครับเราต้องผ่านการล้างมืออีกหนึ่งรอบ
ครับ อืมก็คือแช่ไม่พอต้องเอาไปล้าง
ครับ ถูกต้องครับเอาไปล้างอีกรอบหนึ่งครับ
รอบหนึ่งให้สะอาดสะอาดเลย สะอาดจัด ปูนาครับเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถแปรรูปได้เยอะแยะมากมายและที่นี่ครับสุธีราฟาร์มครับสามารถแปรรูปปูนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายชนิดเลยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อังแล้วก็คุณเอ
ค่ะ
วันนี้จะมาโชว์เทมทำอะไรครับ
วันนี้จะมาโชว์เมนูปูดอง
ปูดองครับ
ใช่สูตรน้ำปลากวนโบราณของเรา
ปูที่มาทำปูดองนี่ต้องไซส์ยังไงหรือว่าต้องมีอะไรบ้างครับ
ไซส์ที่จะมาดองนะคะก็อยู่ที่ประมาณเนี้ยค่ะประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ประมาณ3 เซน
อืมครับ
ใช่ประมาณเนี้ยค่ะไซส์นี้เลย
และที่จริงแล้วนอกจากดองเราเอาไปทำอะไรได้อีกครับ
เอาไปทำเป็นเมนูน้ำพริกได้ค่ะเป็นน้ำยาปูนาแล้วก็เอาไปทำได้เหมือนกันเป็นน้ำปลาร้าเอาไปหลน
น้ำ อืมครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะได้หลายเมนูเลยนะคะ
อืมทำไมคนไทยถึงชอบกินปูนากันนะครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าปูนาอยู่คู่คนไทยมาตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็อย่างเขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
เขาจะหอม
อืม
ใช่หอมใช่ค่ะส่วนที่อร่อยที่สุดก็จะเป็นมันปู
ครับ
มันปู
มันปู
ที่นิยมเอามาทำแบบ
ใช่
อืม
เมนูอาหารนะคะ
อืมครับ
น้องเทมเคยกินปูไหมคะ
เคยกินปูครับ
แต่เมนูแบบนี้เคยกินไหมเอ่ย
อันนี้คืออะไรครับ
ก็จะเป็นอ่องปูแล้วก็เอาไปทอดอีกครั้งหนึ่ง
ออมปู อืม
ลองดูนะว่าอร่อยไหม
ค่ะ อืม
อืม
เนี่ยดูมัน
อร่อยค่ะ
มันแบบเยิ้มๆคักๆหอมมาก
อ่า
อืม อาจจะซกมกนิดหน่อยครับ แต่มันอร่อยอันนี้คือแบบมันเขาหอมแล้วก็ มีรสชาติเค็มของมันปู ที่สำคัญนะพอเขาเอาไปทอดอ่ะมันมีรสสัมผัสของความกรอบก่อนแล้วก็ไปนุ่มข้างในนี่อันนี้ เอาไปอีก10อันนี้เป็นมันสดๆปรุงสุก
มันปู
ปรุง
เฉยๆ
ล้วนๆ
สุกแล้วค่ะ
ดูหน้าตานี่
เหมือนจะหิวแล้วนะมือสั่น
หิวอะ
<laughs>
<laughs> เมื่อเช้าไม่ได้กินเลย
เป็นไง
มันนะคะ
เทมว่าเทมชอบอันนี้กว่าอันนู้น
อ่า
อ่า
อันนี้มัน คือมันเลยอ่ะมันสดๆเลยเหมือนเราแกะกระดองแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
เพราะ
ยัดเลย
ก็คือบางทีถ้าข้าวเหนียวสุก
ของเราใช้มันแท้
ครับ
ใหม่ๆเนี่ยอุ่นๆเนี่ยเขาก็จะจิ้มเลย
หอมมากเลย
หอมบางถ้าเป็นข้าวสวยก็สามารถคลุกได้เลยค่ะ
ครับ
ขนมตาลบางคนก็จะมองว่าขนมตาลก็จะได้แค่เอาตาลสุกมาทำแต่ของเราเนี่ยสามารถเอาปูเข้าไปใส่ได้เป็นมันปูเมื่อกี้ที่เทนกินอ่ะ
อืมครับ อืม ครับ
เหมือนขนมตาลธรรมดานี่แหละเพียงแต่ว่า
ๆแต่ว่าเราทานไปแล้วมันจะได้กลิ่นปูนาขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเทมขอลองหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ลองดูซิ
คำเดียวเลยแล้วกันอันนี้ใช้คำว่าหิวได้
<laughs> แสดงว่าหิวมาก พอดีคำ
อืม
ได้รสหวาน
หอม
แล้วก็หอม
นุ่ม
ใช่
มันปู
แล้วก็มันปู
มันต่างจาก
ขนมตาล
ขนมตาลธรรมดาตรงที่มันมีกลิ่นมันปูขึ้นมาแบบชัดเลยครับ
อ่า
โหดีดีดี ตั้งแต่เทมได้ดูเรื่องปูนามาตั้งแต่วิธีการเลี้ยงเลยจริงๆอ่ะพี่บอยเขาก็บอกเคล็ดลับมาในตัวอยู่แล้วว่าทุกอย่างอ่ะมันต้องอาศัยความเป็นธรรมชาติปูมันก็มีธรรมชาติของมันถ้าเราไปฝืนมันมากอ่ะมันก็อาจจะไม่ดีนะทุกคนที่อยากจะลองเริ่มต้นทำดูก็ลองเรียนรู้วิถีชีวิตของปูจริงๆว่ามันเป็นยังไงที่สำคัญคือการแปรรูปนี่แหละมันออก
ใช่
ต้องค่ะ
มาเป็นอาหารของข้าวของหวานอร่อยอร่อยมากๆอันนี้เทม
ใช่
confirm ว่าอร่อยจริงๆครับ
ค่ะ อืม
ถ้าใครอยากลองชิมก็มาที่สุธีราฟาร์มฟาร์มปูนาได้เลยประทับใจมากขนมตาลพอเทมกินแล้วมันเทมเป็นคนชอบของหวานนะครับแล้วมันไม่ใช่แค่
ใช่ค่ะ ใช่ อ่า
อ๋อ
หวานอย่างเดียวมันหอมด้วยอันนี้มันหวานแล้วหอมมันปูแบบดีดีที่สุดเดี๋ยว
ค่ะ หวานติดลิ้นแต่ที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ใช่ อะไรครับ
หวานและติดใจเอ้
<laughs> ติดใจเลยเดี๋ยวอันนี้
ย
อันแน่
เทมซื้อไปฝากพ่อกับแม่ด้วย
เออค่ะ
ได้ครับ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม YouTube Channel ทีวีบูรพา Official ความสนุกสนานมากมายรอคุณอยู่นะคะ